นะครับวันนี้พามาดูยันมาห้าเจ็ด ยกล่องมัน เป็นไงโอ้โหนู่นครับมาแล้วทั้งยกทั้งดันมาเลย แหมสุดยอดจริงๆมาแล้วครับนู่น ตัวแรง ตัวดีด ของบ้านนา อือหือ ยกล่องได้อย่างสวยเลยครับเนี่ย แปด มาแล้วครับดูยกผานคู่ครับวันนี้ นี่ผานยกล่องของเราจัดใหญ่เลยครับ ไม่ใช่ครูแล้วครับอันนี้อันนี้ก็ผอ ไม่ใช่ครูแล้ว ใหญ่มาก มาแล้วครับโอ้โห จวดจริงๆครับวันนี้ ยกครูสวยๆต้องยันมาเลยครับ นี่ มาแล้วครับ พอเจ้าซุปเปอร์โซก วันนี้ สาวหมูใจร้อนของเรา เสียบเลยครับปลูกมันเลย <laughs> ได้ใจจริงๆเลยโอ้โห ห่างๆหน่อยเจ๊ ว้าว ครับ โอเคครับผมครับเจอกันคลิปหน้า